สวัสดีครับ ต่อสระแก้วครับ ดูโต๊ะเก่าๆครับ นี่จะมาทาสีโต๊ะ โต๊ะเก่าๆจะทำให้เป็นโต๊ะใหม่ โต๊ะไป โต๊ะไป โต๊ะไป
เคนี่นะคะ
บอก
มา ทำโต๊ะเก่าๆให้เป็นโต๊ะใหม่
คนนี้
นี่นะคะ เป็นอันนี้นะขัดเรียบร้อยแล้ว นี่นะ ใช้อุปกรณ์แค่นี้นะคะทำได้หลายอย่างเลย ทำให้เป็นแบบใหม่ๆได้ ไม่ต้องเปลืองแรง
เรื่องย้อนเสียงบ่ดังบ่เสียงดัง
อืม ไม่ค่อยดัง นี่นะคะ
ถ่ายในดูไม่บ่
นี่ค่ะ ดูจากทางนู้นได้เลยนะ มันอาจจะย้อนแสงนิดนึง นี่ค่ะ นี่ดูแค่นี้ก็สวยแล้ว ก็ถ้าถ้าทำหมดนี้ก็คงแบบสวยมากเลยนะคะ โต๊ะวางของ นะคะ ทาไปแล้วสองด้าน
หยุดไปเนี่ยหยุดออกมา
นี่นะคะ ทาด้านในเรียบร้อยแล้ว เราจะทาข้างนอก
สวยไหมครับเนี่ย
สวยไหมคะเนี่ย อืม ดูเริ่ม
บอกแห้งๆบอกที่มัน
ดูเริ่มสวยแล้วนะคะ
บอกคอยมันบ่หูยิน
อืม นี่ค่ะ
นี่เอาทำลองเลยเอาเนี่ย
หย่อน
มันดำมัน
ดำอยู่
มันเรื่องเสียงกับเอาหันทางไล่ไม้ตัวเนาะ โอ้ยนี่เอิน
เอา
มันย้อนแสง
นี่นะคะ นี่ช่างต่อ
อุ๊ย
<laughs> นี่นะคะก็ ใกล้เสร็จแล้ว เหลือตรงนี้ตัวสุดท้ายนะคะ แล้วก็มาที่ไม้กระดานตัวนี้เลยค่ะ ไม้กระดานตัวนี้ก็อาจจะแบบถูกง่ายเลยบ้าง เพราะว่ามันไม่มีเงื่อนอะไรเลยนะคะ นี่ใกล้เสร็จแล้วค่ะ อืม
ไม่ป่ะ
ใหม่ไหมคะ ดูสวยมากเลย อืม เสร็จแล้วค่ะ
ถามดู
เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ นี่ ก็เหลือไม้กระดานตัวนู้น
เอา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 เล็กมาขอดูเล็กเร็วๆ
ก็เอาเหล็กนะ
ว่างว่างไกลๆว่าง ว่างว่างว่าง ยู่เข้าไปอีก ยู่เข้าไปขึ้น
โอเค นี่นะ ก็ครับ อีกชั้นหนึ่งนิดหน่อยนะคะ
ที่แหละพอผู้รู้เรื่อง พอมันคือคนไงเนี่ย พอคือเด็กเออ
โอ้ย
ใช่ไหมด้วย
นี่นะคะ
ใช่ไหมด้วย
อืม
ใช่
วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
กด